ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม อ่า สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ เราก็มาพบกันอีกแล้วในชั่วโมงวิทยาการคำนวณหรือวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูชื่อคุณครูลดาวันบุญศรีหรือชื่อเล่นคือคุณครูอะไรคะ ครูปูเป้นักเรียนรู้จักดีนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เรื่อง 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 เกมนะคะ เกม เราจะมาเล่นเกม เกมนี้มีชื่อเกมว่าลุงพลหรือป้าแต๋นนะคะ ที่ใบงานที่คุณครูแจกไว้นะคะ วางอยู่บนโต๊ะนักเรียน เอ๊ะ ทำไมมันถึงชื่อเกมว่าลุงพลหรือป้าแต๋น ทีนี้นักเรียนจำเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ที่เราเคยได้เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ได้ไหมคะ อาหารหลักห้าหมู่ ไหนลองทบทวนซิห้าหมู่นี้มีอะไรบ้าง หมู่หนึ่งคือ โปรตีน หมู่สอง คาร์โบไฮเดรต หมู่สาม หมู่สาม วิตามินหรือเกลือแร่ เกลือแร่ หมู่สี่ วิตามิน หมู่ห้า ไขมันนะคะ อ่า จำได้นะคะ ทีนี้วันนี้เกมลุงพลหรือป้าแต๋นนักเรียน ก่อนที่จะมาเล่นเกม คุณครูวางเกมไว้แล้วนะคะ ตัวอย่างเกม ตัวอย่างตารางเกมนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเล่นเกมนักเรียน อ่า มาทบทวนกันหน่อยนะคะ โดยใช้เพลงอาหารหลักห้าหมู่นะคะ อ่ะ ปรบมือให้ด้วย
สองไข่ที่เป็น
ไว้อย่าได้แปรผัน
หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ช่วย
ช่วยให้เติบโตแข็งขัน
หมู่สองข้าวแป้งถั่วนม
ให้กินเป็นอาจิน หมู่สี่คือผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นอาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินใช้เงินทำสิ่งอบอุ่นร่างกายใช้เงินทำสิ่งอบ ร่างกาย
อาหารหลักห้าหมู่ของไทยที่ควรจำไว้ให้ได้แข่งขัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามคือผักต่างๆสีเขียวเหลืองฟ้าที่เป็นวิตามิน หมู่สี่คือผลไม้สารอาหารมากมายที่เป็นอาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นอบอุ่นร่างกายไขมันทั้งสิ้นอบอุ่นร่างกาย
นักเรียนดูในใบงานของนักเรียนสิคะความอิ่มของลุงพล ลุงพล กินทั้งหมดกี่แคลอรี่คะ หนึ่งร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่แล้วป้าแตนล่ะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแคลอรี่หรือกิโลแคลอรี่นะคะ ตัวอักษรย่อ ซี เอ แอล ในใบงานของนักเรียนมันย่อมาจากแคลอรี่ หรือถ้าใส่ตัว K ข้างหน้าก็คือกิโลแคลอรี่ใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ ที่เราเรียนไปแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์ แคลอรี่ก็คือพลังงานของอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ นักเรียนดูตรงนี้เหมือนกันเลยกับในใบงานของนักเรียนนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นภาพมุมกว้างนะคะอ่ะทีนี้มีตารางแบบนี้ให้นักเรียนลองเลือกสิคะว่านักเรียนจะเริ่มจากคำว่า start start คำนี้เป็นภาษาอังกฤษ ที่แปลว่าอะไรคะเออจุดเริ่มต้นมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก จุด นักเรียนจะเลือก start จากตรงไหนก็ได้นะคะ ให้นักเรียนเลือกไหน นักเรียนในห้องลองยกตัวอย่าง จะเลือกตรงไหนดีคะ เลือกตรงไหนดีบิยาตรงไหนดีนะตรงนี้ก่อนที่หนูจะไปเริ่มหนูจะต้องหนึ่งค่ะ ทุกคนจะต้องหยิบจาน หยิบจานเพื่อที่จะไปใส่อาหารนะคะหยิบจานเสร็จปุ๊บ สตาร์ทใช่ไหมคะ ลูกวางจานไว้ตรงปุ่มสตาร์ทค่ะรูปจานนะคะ เสร็จปุ๊บ นี่คือขั้นที่หนึ่งนะคะ ขั้นที่หนึ่งคือสตาร์ทนะคะ รูปจาน เสร็จปุ๊บ บีย่าจะต้องใช้สัญลักษณ์ตัวนี้แทนการก้าวค่ะ อย่างเช่นบีย่าบีย่าจะก้าวขึ้นหรือเดินไปข้างหน้าคะ ขึ้นใช่ไหมคะอ่าบีย่าไปที่ผักบีย่าจะใช้ลูกศรชี้ขึ้น ไอ้ลูกศรพวกนี้ครูแค่ติดกับการสลับกันไปมาเฉยๆแต่สามารถใช้แทนกันได้นะคะอ่าชี้ขึ้นข้างบน หนึ่งช่องแต่ตอนนี้ มันมีรูปจานใช่ไหมหนูจะต้องใส่เครื่องหมาย ชี้ขึ้นเนี่ยสองช่องเพราะว่าตอนแรกหนูก้าวเข้ามานี้หนึ่งช่องใช่ไหมคะเริ่มต้นหนึ่งช่องสองช่องนะคะเสร็จปุ๊บก่อนที่จะเข้าไปหาผักลูกก็จะต้องก้าวอีกหนึ่งก้าวเพื่อก้าวเข้าช่องผักใช่ไหมคะอ่า ก้าวอีกหนึ่งช่องค่ะ แล้วใส่สัญลักษณ์มือนักเรียนเห็นสัญลักษณ์มือไหมคะ มือที่อยู่ในกระดาษของนักเรียนแต่ในที่นี้คุณครูไม่ได้เอามือมาติดนะคะบวกเข้าไป ทีนี้บิยาจะไปไหนต่อคะ ไปหาแซลมอนนะคะแซลมอนต้องใช้ต้องใช้อะไรคะลูก ใช้สัญลักษณ์อะไร จะไปหาแซลมอน เลี้ยวอะไรคะ เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมค่ะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็ เดินหน้าขึ้นค่ะเดินหน้าขึ้นแล้วก็แซลมอนกี่แคลคะ สี่สิบแคล บวกไปอีกตอนนี้ถึง หนูบิยาจะเอาลุงพลหรือเอาป้าแตน เอาป้าแตนร้อยยี่สิบนะคะเขียนไว้ว่าป้าแตนร้อยยี่สิบ ป้า แตน หนึ่งร้อยยี่สิบ แคล นะตอนนี้กินไปกี่แคลแล้วนี่ลูก สี่สิบบวกยี่สิบเป็น หกสิบ หกสิบบวกสิบห้าเป็น เจ็ดสิบห้าเหลืออีกกี่แคลนี่ลูก เจ็ดสิบห้าติ๊กตอกติ๊กตอก เหลืออีก สี่สิบห้าแคลถึงจะครบอ้าวกินอะไรอีกคะจะให้ป้าแตนกินอะไรอีก กล้วยนะคะกล้วยกล้วย ปิย่าบอกว่าไปกล้วยค่ะไปกล้วยจะต้องใส่สัญลักษณ์อะไร ต้องเดินขึ้นหรือเดินไปทางไหนคะ กล้วยค่ะไปหากล้วย ขึ้น ขึ้นกี่ช่อง สองช่องนะคะขึ้นสองช่อง ขึ้นเสร็จปุ๊บทำยังไงต่อ เลี้ยวขวา อีกหนึ่งช่องนะคะขึ้นมาเสร็จปุ๊บเลี้ยวขวาได้กล้วยหรือยังกล้วยกี่แคล ยี่สิบห้าแคล เอ้าเหลืออีกยี่สิบแคลสุดท้ายได้ยี่สิบห้าแล้ว เมื่อกี้เหลือสี่สิบห้า ไปเอาอะไรคะ ไปเอา ส้มนะคะไปเอาส้มไปเอาส้มไปเอาส้มต้องใช้สัญลักษณ์อะไรคะ เดินเดินยังไงขึ้นเหรอคะ อ่าบิยาบอกว่าขึ้นค่ะ ขึ้นเสร็จปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวอะไรคะ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ปุ๊บ ได้ส้มนะคะ เลี้ยวขวาได้ส้ม ส้มกี่แคล บวกอีก ยี่สิบแคล รวมเป็น รวมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแคล ป้าแตนอิ่มพอดีหนึ่งร้อยยี่สิบแคล อันนี้ถือว่า ครบนะคะ แต่มาตรวจสอบอาหารหลักห้าหมู่นะคะ ตรวจสอบดูซิกินครบห้าหมู่หรือเปล่า มาที่หมู่แรกหมู่ผัก หมู่ผักหนึ่งหมู่หมู่ผักหมู่ไหนคะ หมู่หมู่หมู่ หมู่เกลือแร่หมู่สามใช่ไหมคะ ได้หมู่สามแล้วหนึ่งหมู่ ต่อไปมัน ข้าวแป้งเผือกมันหมู่ไหน หมู่ หมู่สองนะคะ หมู่สองได้สองหมู่แล้ว ปลาแซลมอน หมู่ โปรตีน สามหมู่แล้ว มากล้วยอีก วิตามิน เป็นหมู่ สี่หมู่แล้ว และสุดท้ายคือ ผลไม้ซ้ำกัน เลยปรากฏว่าทานไม่ครบห้าหมู่ แต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้ครูไม่ได้บอกเงื่อนไขเขา อันนี้คือป้าแตนให้นักเรียนเขียนสัญลักษณ์ โดยใช้ลูกศรเขียนลูกศรเลยค่ะ ลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงแล้วก็เลี้ยวตามที่ใบงานที่ครูแจกให้ สัญลักษณ์หยิบใส่ด้วยนะคะ อย่าลืมคุณครูไม่มีสัญลักษณ์หยิบเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ที่จะติดนะคะ แล้วก็อย่าลืมบวกเลขเหมือนที่คุณครูพาบวกนะคะ อ่าเลือกมาหนึ่งคนในกลุ่มปรึกษากันเองนะคะ ดูเป็นงาน ลูกต้องทำในตารางก่อนนะคะ ทำในตารางแล้วค่อยเขียนโปรแกรม แล้วให้ลูกเลือกวิธีการที่ใช้ขั้นตอนน้อยที่สุดของคนในกลุ่มนะคะ โหวตกันให้เลือกเอาว่าของใครน้อยที่สุดเพื่อที่จะไปเล่นเกมในตารางใหญ่ที่พื้นนะคะ ไหนลองทำซิ คุณครูให้เวลาในการเล่นเกมนี้นะคะ ให้เวลาคิด สิบ นาที อย่าลืมใส่สัญลักษณ์หยิบนะคะ
เราจะสตาร์ทตรงนี้
ได้
สตาร์ทที่ไหนดี
ได้ ตรงนี้แล้วกัน อะไรก็ตามที่เป็นของทอดเราจะเอามันเป็นมันมัน
ทำไมมันเหมือนเหมือนไข่ดาวมากกว่าจานวะ
มันแก้วมัน
มันแก้ว ข้าวแป้งเผือกมัน คาโบคาโบ
เรือวิตามิน
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เรือวิตามินวิตามิน แอปเปิ้ลวิตามินคือแอปเปิ้ล
มันเป็นคาร์โบไฮเดรตใช่ไหม
นี่ไง เอ้าแต่มันยี่สิบ
คนเดียวที่ขั้นตอนน้อยที่สุดค่ะ เลือกหนึ่งคนที่ขั้นตอนน้อยที่สุด แล้วห้ามให้แต่ละกลุ่มเห็นของตัวเองนะคะ เห็นใบงานเพราะว่าเราจะแข่งกันแล้วครูมีรางวัลด้วยนะ
ครับรูปมือนี่ต้องใส่ตรงไหนครับ
รูปมือ รูปมือวาดใส่ตรงอาหารที่เราหยิบ อย่างเช่นเราหยิบผัก เดินไปแล้วเราหยิบผักก็วาดมือใส่ สามารถเดินทับอาหารที่เราไม่หยิบได้นะคะ ไม่หยิบก็เขียนลูกศรชี้ผ่านไป ถ้าจะหยิบก็ใช้มือนะคะว่าหนึ่งครั้ง นั่งตัวตรง อ่า ตอนนี้ก็หมดเวลาในการทำใบงานในกิจกรรมที่หนึ่งและสองที่คุณครูให้พวกเราทำแล้วนะคะ ทีนี้ต่อไปคุณครูจะให้พวกเราแบ่งกลุ่มเพื่อทำกิจกรรม กิจกรรมนักเรียนลองหันมาดูข้างหลังนักเรียนสิ ฝั่งนี้ค่ะ จะเป็นตารางใหญ่นะคะ ตารางใหญ่ที่นักเรียนเห็นแล้วก็สงสัยว่า เอ๊ะคุณครูทำไว้ทำอะไรนะคะ โดยมีตารางเหมือนกันกับอยู่หน้ากระดานแล้วก็ในใบงานของนักเรียน แล้วก็จะมีลูกศรนี่แหละ มันจะสนุกตรงที่ว่า นักเรียนจะต้องแข่งขัน โดยกลุ่มไหนที่ทำ เสร็จก่อนทำภารกิจเสร็จก่อนจัดอาหารให้ลุงพลหรือป้าแตนเสร็จก่อน ครบห้าหมู่ก่อน ให้วิ่งมากดกระดิ่งติ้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 งนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มที่ชนะ โดยสมาชิกในกลุ่มจะต้องทำหน้าที่ในการหยิบลูกศรต่อแถวนะคะ ต่อแถวกันเป็น แนวตั้ง ต่อแถว ต่อแถวตอน เสร็จปุ๊บ คนที่หนึ่งวิ่งไปจับลูกศร ว่าจะเอาไปใส่ตรงไหน แต่ก่อนที่จะไปจับลูกศรได้ขั้นที่หนึ่งตามนั้นเลยค่ะ ตามใบที่พวกเราเลือกว่าเราจะให้ ของใครเป็นคนที่ ขั้นตอนน้อยที่สุด ให้เราเลือกเอานะคะ ขั้นตอนน้อยที่สุดเพื่อที่จะมาทำกิจกรรมนี้นะคะ กลุ่มนี้เลือกหรือยัง กลุ่มละหกถึงเจ็ดคนนะคะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง พร้อมแล้วนะคะกติกานักเรียน ทำไปแล้วในใบงานให้นักเรียน แต่ละคนต้องมีส่วนร่วมนะคะมีส่วนร่วมในการมาหยิบลูกศรหยิบจานนะคะอ้าวพร้อมแล้วกระดิ่งอยู่ตรงกล่องนม ถ้าทำเสร็จให้รีบวิ่งไปกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งแสดงว่าเป็นกลุ่มที่ชนะสองสามเริ่มค่ะ
แล้วหนึ่ง นะคะ
เอาเร็ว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 กลุ่มไหนจะทำเสร็จก่อนเอาเร็วเร็ว เอาเร็ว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 
ไปไหนอีกไปไหนไปไหน
เอาแต่ละคนต้องมีส่วนร่วมนะคะ
เอามาเอาตรงเอามาเอาตรงมา
เอาเร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาวางแผนกันเลย
เรียบร้อย
อ้าวกลุ่มนี้ทำเสร็จแล้วเร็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 วเหลืออีกหนึ่งกลุ่มอย่ายอมแพ้ค่ะ ตรวจเช็คดูนะคะ ทำถูกไหม
ตรง แล้วก็ตรงแล้วก็โค้ง แล้วก็โค้ง
คุณครูมีรางวัลให้กลุ่มที่ชนะ ไม่ใช่ลูกอมค่ะ เอาครูมีรางวัลให้แต่รางวัลรอเอาท้ายชั่วโมงนะคะกลุ่มที่ชนะอ้าวปรบมือให้กลุ่มที่ชนะหน่อยค่ะ แล้วก็ปรบมือให้กลุ่มรองชนะเลิศค่ะ อ่าเยี่ยมมาก
กิจกรรมที่เราทำค้างไว้นะคะเราเหลือการวิเคราะห์ ซี ที นะคะซึ่งคุณครูเคยสอนนักเรียนไปแล้วนะคะ ซี ที จะแบ่งออกเป็นสี่ขั้นด้วยกัน ขั้นที่หนึ่งคืออะไรคะการอะไรการอะไร การแยกปัญหาค่ะขั้นที่สองคือ การ จดจำรูปแบบสามคือ
สามคือ การคิดเชิงนามธรรม และสี่คือ ขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึมนะคะ ซึ่งเราได้เรียนไปแล้ว ทีนี้วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ ซี ที โดยคุณครูมีกระดาษชาร์ตนะคะ กระดาษชาร์ตแผ่นใหญ่ๆวางอยู่ตรงนั้น โดยจะให้นักเรียนเนี่ยนั่งเป็นกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มวงกลมเพื่อที่จะ ระดมสมองนะคะ ระดมสมองระดมความคิดของนักเรียน เพื่อที่จะเขียนวิเคราะห์ ซี ที ลงไปในกระดาษชาร์ตนะคะ อ่ะพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้งค่ะ สองครั้งค่ะ อ่ะโอเค แสดงว่าพร้อมแล้วนะคะ นั้นนักเรียนแยกกันเป็นกลุ่ม เดี๋ยวคุณครูจะแจกกระดาษชาร์ตและอุปกรณ์ค่ะ ทำเป็นวงกลมนะคะ
สองบ่มีบักแดงยัดใส่กระเป๋าบักแดง
อ่า กลุ่มนี้เสร็จแล้วนะคะ
เอออยาก
เฮ้ยสแกนให้ก่อน
ตรวจตรวจคำเลย
อ่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ ระดมสมองกันใน ใบวิเคราะห์ ซี ที นะคะ ในกระดาษโปสเตอร์นี้แล้ว ต่อไป นักเรียนแต่ละกลุ่มจะ ต้องออกมานำเสนอเป็นกลุ่มนะคะ ทีละกลุ่ม โดยให้นักเรียนลองฟังดูซิว่าแนวคิดของกลุ่มของเพื่อนในการวิเคราะห์ ซี ที กับแนวคิดของกลุ่มของตัวเองเนี่ยมันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ในการเล่นเกม ลุงพล หรือป้าแตนนะคะ ให้ลองฟังดูนะคะ เชิญค่ะ แนะนำตัวก่อนนะคะ
ปัญหาใหญ่ให้เป็นปัญหาย่อย เพื่อให้ ง่ายต่อการแก้ปัญหา เช่น ในเกมมีอยู่สองปัญหา คือความอิ่มลุงพลและความอิ่มป้าแตน พวกเราทุกคนในกลุ่มจะต้องช่วยกันคำนวณความอิ่มลุงพลและความอิ่มป้าแตน หรือหาแคลอรี่ความอิ่มของลุงพล คือ หนึ่งร้อยสามสิบ แคลอรี่ และความอิ่มของป้าแตนคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ
พวกเราต้องช่วยกันจดจำสิ่งต่างๆในเกม เช่น การจดจำอาหารหลักห้าหมู่และแคลอรี่ ของอาหารต่างๆในเกม
การคิดเชิงนามธรรม คือ การแบ่ง การแบ่งการหาเส้นทางในการเดินจากจุดสตาร์ทไปจนจบเกม เช่น การแบ่งกันหาเส้นทางเดินว่า การหาเส้นทางเดินในเกมว่า
การหาเส้นทางการเดินจากจุดสตาร์ทคนละตำแหน่ง วงเล็บเปิด หรือคนละจุด วงเล็บปิด สอง นำมาเปรียบเทียบใบงานกับเพื่อนเพื่อนในกลุ่มว่าใครขั้นตอนน้อยที่สุด
ไปมา
ขั้นตอนวิธี
อัลกอริทึม
อัลกอริทึม หนึ่ง หยิบจาน สอง ไปจุดที่จุดสตาร์ท สาม เดินหน้าขึ้นบนสองก้าว แล้วหยิบผัก หนึ่งก้าว และหยิบมัน และเดินลงล่าง และขึ้นหน้า ขึ้นบน สองก้าว และหยิบลง และหยิบอีกหนึ่งก้าว และหยิบแอปเปิ้ล
อ่ะ อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เมื่อนักเรียนฟังดูแล้วเป็นยังไงขั้นตอน ทั้งสี่ขั้นตอนนี้เหมือนหรือแตกต่างกันตรงไหนบ้างคะ ตรงไหนเหมือนกัน อ่ะลองวิเคราะห์ดูซิ การแยกปัญหาเหมือนกันไหม เราแยกเหมือนกันไหมคะ เหมือนกัน มีปัญหาอยู่สองปัญหาก็คือความอิ่มของลุงพลและความอิ่มของป้าแตน สองการจดจำรูปแบบ การจดจำรูปแบบเหมือนกันไหมคะ เหมือนไหม การจดจำรูปแบบ เราจำอะไร กลุ่มนี้จำอาหารหลักห้าหมู่ กลุ่มนี้จำ จำอาหารหลักห้าหมู่ แล้วก็แคลอรี่ของอาหารใช่ไหมคะ อ่า ก็แตกต่างกันอยู่นิดนึงนะคะ ต่อไปการคิดเชิงนามธรรม การคิดเชิงนามธรรมคิดเหมือนกันไหม ของพวกเรา เพื่อนบอกว่า ให้แบ่งกันหาเส้นทางของคนของแต่ละคนในกลุ่มนะคะ จากจุดสตาร์ทที่แตก
การจดจำรูปแบบ หนึ่ง การจดจำหลักอาหารห้าหมู่แต่ละชนิดว่าอยู่ที่ไหนหรืออยู่หมู่ใด ข้อสอง การคิดวิเคราะห์ว่าเราจะเดินไปทางไหนถึงจะครบห้าหมู่ ข้อสาม เราจะทำอย่างไรให้ครบห้าหมู่และขั้นตอนน้อยที่สุด การคิดเชิงนามธรรม ความคิดเชิงนามธรรม ได้แบ่งกันหาเส้นทางการเดินจุดสตาร์ทคนละตำแหน่งหรือคนละจุด สอง นำมาไปหาเส้นทางการเดิน จากจุดสตาร์ทคนละตำแหน่ง หรือวงเล็บเปิดหรือคนละจุดวงเล็บปิด สอง นำมาเปรียบเทียบในใบงานกับเพื่อนๆในกลุ่มว่าใครตอนว่าใครขึ้นตอนน้อยที่สุด
ขั้นตอนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันนี้ไม่บรรทัดกิจกรรมลุงพลหรือป้าแต๋นนะคะที่เราได้จัดขึ้นนี้นะคะเกมนี้ลูกสามารถนำความรู้จากเกมนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงคะไหนลองตอบซิขอสักหนึ่งคนสองคนตอบสิคะอะไรนะคะอ๋อนำไปใช้ในการเลือกรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะแล้วต้องคำนวณกิโลแคลอรี่ด้วยไหมเวลารับประทานอาหารต้องคำนวณเพื่อไม่ให้กินเกินกินเกินจะทำให้เป็นยังไงคะอิ่มให้อ้วนเหมือนห้องเราหลายๆคนเนี่ยน้ำหนักเกินนะคะแล้วถ้ากินไม่พอเป็นยังไงแคลอรี่แต่ละวัน
ไม่อิ่มไม่อิ่ม
ไม่อิ่มแล้วก็ทำให้จ่อยให้ผอมนะคะแล้วทีนี้ครูถามว่ากิจกรรมนี้ที่จัดขึ้นนักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างในการเล่นเกมนี้ในการเล่นเกมนี้นักเรียนรู้สึกยังไงคะรู้สึกสนุกได้ความรู้รู้สึกยังไงอีก
นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
รู้สึกนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้นะคะอ้าวแล้วทีนี้อยากให้คุณครูจัดกิจกรรมแบบนี้อีกไหมอ่าโอเคนะคะเดี๋ยววันหน้าชั่วโมงหน้าเราเจอกันอีกในชั่วโมงวิทยาการคำนวณสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้อ่าหัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครูครับ